สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายใกล้ประชา พวกเราขอเสนอเรื่อง เขตแดนกับต้นไม้เจ้าปัญหา ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาสุดคลาสสิกอย่างหนึ่ง ในเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับบ้านและมักจะเป็นปัญหาที่กวนใจผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ก่อให้เกิดการกระทบกระทั่งโดยเฉพาะกับเพื่อนบ้านมาโดยตลอด นั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ข้างบ้านที่ชอบแผ่กิ่งก้านดอกผลมาให้เกิดความเสียหายในบ้านเราเสมอ ซึ่งเราจะมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1347 มีหลักว่า เจ้าของที่ดินอาจตัดรากไม้ซึ่งรุกเข้ามาจากที่ดินติดต่อและเอาไว้เสีย ถ้ากิ่งไม้ยื่นล้ำเข้ามา เมื่อเจ้าของที่ดินได้บอกผู้ครอบครองที่ดินติดต่อให้ตัดภายในเวลาอันสมควรแล้ว แต่ผู้นั้นไม่ตัด ท่านว่าเจ้าของที่ดินตัดเอาเสียได้ จากกฎหมายข้างต้นเราสามารถแยกได้เป็น2กรณีดังนี้นะคะ กรณีที่1 เรื่องรากไม้ ถ้ารากไม้ของต้นไม้บ้านข้างๆรุกเข้ามาในที่ดินของเรา เราสามารถตัดได้เลยโดยไม่ต้องบอกเจ้าของ และรากไม้ที่ตัดไว้ถือเป็นสิทธิของเรา ไม่ใช่เจ้าของต้นไม้ค่ะ กรณีที่2 เรื่องกิ่งไม้ ก่อนจะตัดจะต้องบอกให้เจ้าของต้นไม้ตัดภายในเวลาอันสมควร ถ้าเจ้าของต้นไม้ไม่ตัดตามเวลาที่บอกกล่าว เจ้าของที่ดินที่กิ่งไม้ยื่นมามีสิทธิ์ตัดได้ และเมื่อตัดแล้วกิ่งไม้ถือเป็นสิทธิของเจ้าของต้นไม้ ไม่เหมือนกับกรณีของรากไม้นะคะ
กรณีไม่ได้บอกกล่าวก่อนตัด การที่ไม่ได้บอกกล่าวก่อนตัดนั้น เป็นการละเว้นไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กฎหมายวางไว้ แต่จะเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ต้องพิจารณาเจตนาเป็นเรื่องๆไป ยกตัวอย่างเช่น บ้านข้างๆ ปลูกต้นไม้เพื่อเอากิ่งไม้ดอกไม้ไปขายหรือใช้งานอื่นๆ เมื่อต้นไม้นั้นแตกกิ่งไม้มีดอกสวยงามราคาแพง และยื่นล้ำเข้ามาในเขตที่ดินของเรา เราไม่ได้บอกกล่าวข้างบ้าน กลับตัดกิ่งไม้ที่ยื่นรุกล้ำเข้ามานั้นจนกระจุยกระจาย ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ย่อมมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ได้ หรืออาจเป็นการป้องกันเกินสมควรได้เช่นกัน เพราะกฎหมายให้อำนาจเพียงตัดกิ่งที่ล้ำ ไม่ใช่ทำลายกิ่งที่ล้ำนั้นจนใช้ประโยชน์ไม่ได้ และอย่าลืมว่ากิ่งไม้นั้นยังเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของต้นไม้นั้นตามกฎหมายด้วย
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1346 ถ้ามีต้นไม้อยู่บนแนวเขตที่ดิน ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเจ้าของที่ดินทั้งสองข้างเป็นเจ้าของต้นไม้ร่วมกัน ดอกผลเป็นของเจ้าของที่ดินคนละส่วนเสมอกัน และถ้าตัดต้นลงไซร้ ไม้นั้นเป็นของเจ้าของที่ดินคนละส่วนดุลกัน เจ้าของแต่ละฝ่ายจะต้องการให้ขุดหรือตัดต้นไม้ก็ได้ ค่าใช้จ่ายในการนั้นต้องเสียเท่ากันทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเจ้าของอีกฝ่ายหนึ่งสละสิทธิ์ในต้นไม้ไซร้ ฝ่ายที่ต้องการขุดหรือตัดต้องเสียค่าใช้จ่ายฝ่ายเดียว ถ้าต้นไม้นั้นเป็นหลักเขต และจะหาหลักเขตอื่นไม่เหมาะเหมือน ท่านว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะต้องการให้ขุดหรือตัดไม่ได้ ต้นไม้ที่อยู่บนแนวเขตที่ดินนั้น เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันของเจ้าของที่ดินทั้งสอง และมีสิทธิได้ดอกผลร่วมกัน ถ้าตัดต้นไม้ ไม้นั้นก็เป็นเจ้าของที่ดินคนละส่วนเช่นเดียวกัน วรรคสอง ถ้าเจ้าของทั้งสองฝ่ายต้องการให้ขุดหรือตัดต้นไม้ ก็ต้องออกค่าใช้จ่ายร่วมกัน เพราะเมื่อตัดหรือขุดมาแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามมาตรา 1346 วรรคแรก คือ ต้นไม้นั้นเป็นเจ้าของที่ดินคนละส่วน แต่ถ้าเจ้าของฝ่ายใดสละสิทธิ์ในต้นไม้นั้น อีกฝ่ายต้องการขุดหรือตัดต้นไม้นั้น ก็ต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดฝ่ายเดียว แต่ถ้าต้นไม้นั้นเป็นหลักเขตที่ดิน และจะหาหลักเขตอื่นไม่เหมาะสมเท่ากับต้นไม้แล้ว ไม่ว่าฝ่ายใดจะต้องการให้ขุดหรือตัด จะกระทำไม่ได้
มาตรา 1348 ดอกผลแห่งต้นไม้ที่หล่นตามธรรมดาลงในที่ดินติดต่อแปลงใด ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นดอกผลของที่ดินแปลงนั้น กฎหมายให้สิทธิเจ้าของที่ดินที่ได้สิทธิในดอกผลของกิ่งไม้ที่รุกล้ำเข้ามาในที่ดินของตน มีดอกผลอยู่ด้วย เช่น มีผลไม้อยู่ที่กิ่งไม้ที่รุกล้ำนั้น ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัดกิ่งไม้นั้นลง หากผลไม้ในกิ่งนั้นสุกและหล่นมาเองตามธรรมชาติในที่ดินของเรา กฎหมายกำหนดให้ผลไม้ที่หล่นมานั้นเป็นสิทธิของเจ้าของที่ดินที่ผลไม้นั้นหล่นลงมา ไม่ใช่เราไปสอยหรือเด็ดเอามา